โอ้โห มันล่อผมสองวันต่อเนื่องเลยครับ เมื่อวานนี้ครับเป็นทางด้านกัมพูชานะครับ เมื่อวานนี้รูปเกมครับดูดีกว่านะครับกับทางด้านปากีสถานนะครับ แต่เรื่องในการจบสกอร์นี่ไม่คมนะครับ ผมก็ดูอยู่นะครับช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ถือว่าจบกันไปที่ ศูนย์ศูนย์ ครับก็พลาดไปสองวันต่อเนื่องแล้วครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ยังชื่นชอบนะครับในการวิเคราะห์นะครับ เชื่อมั่นในฝีมืออยู่วันนี้ตามต่อได้นะครับ วันนี้ของแท้น่าจะเข้าวินอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะไปติดตามนะครับในชุดบอลสเต็ปหรือว่าทางด้านบอลการันตีของผมในกลุ่มในครอบครัวชมรมก็อย่าลืมครับที่แอปเขียวนะครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวครับมี at sign นำหน้าครับอ่ะมาพูดถึงโปรแกรมวันนี้นะครับก็หน้าตาเช่นเดิมครับแต่เป็นโปรแกรมทางด้านทีมชาตินะครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการครับที่น่าสนใจนะครับหยิบยกมานะครับเป็นรายการกระชับมิตรเหมือนเดิมนะครับอุ่นเครื่องนั่นเองนะครับเป็นทางด้านมาเลเซียนะครับพบทางด้านทีมชาติอินเดียนะครับลงเตะในเวลาสองทุ่มบ้านเรานะครับมาดูเรื่อง FIFA Ranking กันก่อนเลยนะครับมาเลเซียนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ของโลกนะครับส่วนทางด้านอินเดียนะครับอยู่อันดับหนึ่งร้อยสองของโลกครับอินเดียนี่ FIFA Ranking ดูดีกว่ามาเลเซียนะครับคู่นี้นะครับในการเจอกันนะครับสองแมตช์นะครับที่ผ่านมานะครับเป็นการอุ่นเครื่องนะครับในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับหรือว่าสิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็เป็นทางด้านเสือเหลืองมาเลเซียนะครับแพ้ให้กับทางด้านทีมชาติอินเดีย สามสอง แล้วก็เสมอมา หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับมาดูฟอร์มนะครับของทางด้านมาเลเซียครับในเกมที่แล้วครับเป็นเกมการอุ่นเครื่องนะครับบุกไปเยือนทางด้านทีมชาติจีนเสมอมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านอินเดียนะครับบุกไปเยือนทางด้านทีมชาติเลบานอนนะครับแพ้มาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งดูมาตรฐานของทีมนะครับช่วงสิบเกมนะครับที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าก็สิบเกมที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะไปถึงหกเกมนะครับเสมอสองนะครับแล้วก็แพ้สองนะครับซึ่งแมตช์ที่แพ้นะครับก็เป็นทางด้านรายการ เอ เอฟ เอฟ นะครับซูซูกิคัพนะครับที่บุกไปเยือนทางด้านทีมชาติไทยนะครับแพ้มาที่สามประตูต่อศูนย์แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งก็แพ้ทางด้านทีมชาติเวียดนามไปที่ สามศูนย์ นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับส่วนทางด้านอินเดียนะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นเลยจริงครับสิบเกมที่ผ่านมาครับของพวกเขานี่แพ้แค่เกมเดียวนะครับในเกมที่บุกไปเยือนทางด้านทีมชาติเลบานอนที่แพ้มา หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านฟอร์มของพวกเขาครับเสมอห้าเกมแล้วก็ชนะไปถึงสี่เกมนะครับสำหรับทีมชาติอินเดียนะครับคู่นี้ครับเรทกำแพงนะครับเปิดมาที่ทางด้านทีมชาติมาเลเซียนะครับเสือเหลืองครับมาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับน้ำอยู่ที่ลบสิบนะครับก็ต้องบ่งบอกว่านะครับฟอร์มขณะนี้ของทางด้านทีมชาติมาเลเซียนะครับขณะที่เล่นในบ้านของพวกเขานี่ฟอร์มของเขานี่มีจุดเด่นเลยทีเดียวนะครับสนามแห่งนี้นะครับไม่ใช่ว่าทีมไหนที่จะบุกมาเยือนแล้วก็จะออกไปด้วยความชนะหรือว่าเสมอแบบง่ายๆนะครับมาเลเซียครับเก่งในบ้านจริงๆครับฟอร์มของพวกเขาครับสิบเกมครับในบ้านครับชนะไปถึงเก้าเกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับถือว่าผลงานในบ้านของพวกเขานี่ไม่เบาเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านทีมชาติ อินเดียนะครับเกมเยือนของพวกเขานี่ก็ไม่ดีเอาซะเลยนะครับในเกมเยือนนะครับซึ่งนะครับมาตรฐานในเกมเยือนนะครับก็ต้องบอกว่านะครับหกเกมเยือนที่ผ่านมาครับบุกไปเยือนนะทีมใดๆนี่ชนะไม่ได้เลยนะครับสำหรับทีมชาติอินเดียนะครับ วันนี้นะถึงแม้ว่านะครับเกณฑ์มาตรฐานนะครับอินเดียนะครับ FIFA Ranking จะดูดีกว่าทางด้านเสือเหลืองมาเลเซียนะครับแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับที่จะบุกไปเยือนทางด้านเสือเหลืองมาเลเซียนะครับแล้วก็จะมีนะครับเสมอหรือว่าชัยชนะออกไปนะครับวันนี้นะครับให้เชียร์ทางด้านทีมชาติมาเลเซียครับเสือเหลืองครับในรายการอุ่นเครื่องได้เลยครับไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับแล้วก็เก็บคะแนน FIFA Ranking นี้นะครับเสือเหลืองมาเลเซียเต็มที่อยู่แล้วครับในบ้านนะครับไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ชัยชนะได้อย่างสบายแน่นอนนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะติดตามนะครับในชุดสเต็ปนะครับรวมถึงทางด้านบอลตัวการันตีในกลุ่มในครอบครัวของเราก็อย่าลืมครับแอปเขียวที่ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับมาเข้าชมรมฟุตบอลของเราได้ครับจากการวันนี้เช่นเดิมครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กำลังใจนะครับในคลิปต่อๆไปผมด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ